ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้มี แม่ลูกสองคนมาเปิดราคาครับ ในเบียดเพิ่นนำเขามาใหม่ โคมแรกก็จะเป็น แม่ลูกผู้ครับโคมที่สองจะเป็น ลูกแม่ครับ แต่ว่าโคมแรกจะเป็นโคมใหญ่ครับ โคมใหญ่นี่ลูกก็จะเป็นของฮุตตันครับ ฮุตตันมีใบมีหลอดครับ เดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนครับ นี่ครับใบหลอดครับลูกไส้ฮุตตัน นี่ครับ ใบหลอดเพิ่นครับ ส่วนแม่ครับนี่ แม่เพิ่นผสม สติงเล่ไว้ครับ ได้2 เดือนกว่าครับ ผ่านรอบแล้วครับ มีใบมีหลอดคือกันครับ เพิ่นผสมวันที่13 เมษายนครับ66ครับกำหนดคลอด23 มกราคม67ครับ นี่ครับใบหลอดเพิ่นครับ เอาไปเบิ่งรายละเอียดงัวครับ มีใบหลอดทั้งแม่ทั้งลูกครับ เดี๋ยวมาถามรายละเอียดงัวน้ำยายเวียดครับบัดนี้ เอาหันขางมาจักหน้อยยายเวียด
เดี๋ยวจังขินลูก
โคมนี่แม่ลูกเปิดเวลามาได้ยายเวียด
เปิดไป65,000ครับ
เพิ่นเปิดไว้65,000 บาทเด้อครับพี่น้องต่อรองได้อยู่บ่ยายเวียด
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ต่อรองราคาได้ครับพี่น้องลูกมันก็หยอกกันอยู่ เพิ่นครับนี่ครับลูกครับ แดงๆครับ ลูกผู้ เปิดไว้65,000 บาทต่อรองราคาได้ครับพี่น้องเอาเบอร์โทรยายเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ โทรเข้ามาต่อรองราคาเอาเด้อครับพี่น้อง คมแรกครับเป็นแม่ลูกผู้ ลูกจักเดือนยายเวท
ลูกได้จักเดือนนั่น
ผมก็บ่ได้เบิ่ง ลูกคลอด สิงหา ลูกคลอด เดือนใดนี่ นี่ครับพี่น้องลูกคลอด ผมก็เบิ่งบ่เป็นครับ คลอดน่าจะ29 30 สิงหา นี่ครับ สิงหากะตอนนี้กะ เดือนพฤษภา
โอ้ย
4 4 บวก 3เป็น 7เป็น8 เดือน 8-9 เดือนครับ ประมาณนี้ ตำหนิมีบ่ยายเวทแม่นี่
มีครับบ่มีครับ
ตำหนิบ่มีเนาะ
ครับ
ขาดกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอกรับประกันตำหนิให้ นมติงกะรับประกันให้บ่มีตำหนิครับพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ครับว่า แม่นี่
ถึง145บวกครับ
ถ่ายสูง145บวกครับพี่น้อง เนื้อหนังดีโครงสร้างใหญ่ ความลึกได้สิสะดืองามความยาวได้ สนอกมีครับว่าแม่นี่แข้งขาดีเนาะยายเวียดเนาะ กีบเรียบงาม ใจลูกแดงๆเลยครับพี่น้องใจลูกนี่ แดงดีครับหนา
ตัวที่สองในสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องเนาะท้องนี้รับประกันท้องบ่
มาในรับมาในตรวจครับ
บ่ให้รับประกันเนาะเพราะว่าบ่ทันได้ตรวจท้อง เพิ่นบ่ให้รับประกันท้องเด้อครับพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ตรวจท้องครับแต่ว่าผ่านมาได้2 เดือนแล้วครับ2 เดือนนิดๆ2 เดือนกว่า ส่วนลูกก็บ่มีตำหนิหยังเนาะยายเวียดเนาะ ลูกก็บ่มีตำหนิหยังครับพี่น้องเอาจูงยางจักบาทกันนะยายเวียด ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทายงทายางจักบาทกันนะ นี่ครับลูกหนังนะดี
หิวยาแน่ๆนะครับมึงเล่มยานะครับ
ยาวครับแดงเจืองครึ่งเลย ครับเลี่ยมหญ้า เก่งครับเบิ่งทายางครับพี่น้อง
มานั่งพี่ลูกมานั่งพี่หยอกกันอยู่คนละไป
มันหยอกกันครับโคมแรกครับนี่ครับโคมแรก ไล่ลูกไม้พี่น้องคนเบิ่งจักหน่อยนะยายจอม นี่ครับตายงทายางครับหาง กะยาว ยาวดีครับพี่น้องไปมาโค้งสร้างใหญ่ๆนี่ตอบโจทย์แน่นอนครับความสูงกะสูงอยู่ครับ145บวก
หมูครับ
นี่ครับ
พอ
นี่ครับลูกครับ
พันเลย
ลูกไส้
พอพันเลย
แดงจึงครึ่งครับลูกไส้เพิ่นแข้งขากะใหญ่
อ้าว
เอาลูกไส้หันขางมาจากหน่อยเนี่ยนะยายเวท ลูกไส้
นั่นละ
บ่ทันได้เต็มกล่องจักเที่ยนะ ลูกไส้เพิ่นมันมีแต่แลนนี่ครับลูกไส้ครับเบิ่งครับเนื้อหนัง หนังหนายาวดีครับตะนอกมีคลิปหูดำ แข้งขาใหญ่ๆเลยครับ อนาคตพ่อพันธุ์หลักพุ่นนะครับนี่ พ่อพันธุ์คุ้มฝูง ไว้ได้ไปนี่บ่ผิดพลาดแน่นอนครับ ตอบโจทย์แน่นอน ความหนาความลึกความยาวความย่น นี่ครับ แดงดีพร้อมครับอัน มาถึงหน่อยตัวนี้
หมูครับจับมองได้ลูกมองได้ได้เบิดครับ
65,000 บาทต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง
จับมองได้ลูกมองได้ได้เบิดครับหูจ้ะ
จะ จับได้รูปได้ใบได้ครับพี่น้องเบิ่งครับโครงสร้างใหญ่ๆแต่ว่าแม่บ่ค่อยแดงครับแม่เป็นสีขาวเปลือกเนาะยายเวียนเนาะ
แม่น
แม่ลูกกระทบสีขาวเปลือก เบิ่งครับ
หูยาได้นะครับคุณ
เอาเบิ่งโคมต่อไปโคมสองนี่เป็นโคมปิกนิกครับโคมสอง เป็น ว่าไทยกลาง เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ โคมที่สอง อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวมัน เอางัวแม่นี่ไปผูกไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันจูงมาให้เบิ้งครับ โคมที่สองนี่หลายวันไหนยายเวท
เปิดไว้42ครับ
โคมที่สองมันเปิดไว้42,000 บาท เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับโคมที่สองนี่ แม่นี่สิสูงหลายมันได้เฮ้ยยายเวท ประมาณ135เนาะ ถ่ายสูงอยู่ประมาณ135ครับ แม่นี่ ลูกไก่สิใหญ่ทอแล้วครับลูกสาวจักเดือนยายเวท จื้อบ่ได้เนาะ เอาประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละเนาะลูกสาวก็ได้ อย่ามาไกลๆจักหน่อย
กล้องลูก
ให้พี่น้องคนเบิ่ง นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ครับ
เลขครับ
42เนาะ
ครับ
42,000 บาทต่อรองราคาเอาครับพี่น้อง เบิ่งครับ
หูครับนอนลงนี่ครับ มันหูแห้งหลายครับ
แดงดีครับโคมนี่แดงดี
ข้างนิดๆลูกข้างคือมันนิด
หันข้างนิดนึงตำนี้บ่มีดอกเนาะยายเวทเนาะ
ๆฮะ
ตำนี้
ผมมีแต่หางครับหาง
มีบ่ มีแต่หางเนาะ
ครับ
หางขาด
หางถึงน้ำมันจับครับ
หางถึกน้ำมักจับหางขาดมีตำนี้อย่างเดียวครับแม่ หางถึกน้ำมักจับขาด
ยกหัวขึ้นห่วยมีแต่สินอนครับมันหูหลาย
นี่ครับ
เอาลูกก็นอนเลยดิครับ
ลูกแม่
นะ
42,000 บาทต่อรองราคาเอาครับพี่น้อง
ลูกก็นอนกลับเลยครับหูครับ หูแห้งหลายครับ
แม่แต่สีนอน นะครับลูกก็ประมาณ5 เดือน
ครับประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้โคมน้อยๆไปเลี้ยงกินหญ้างามๆกะ โทรเข้ามาต่อรองเอากับยายเวทครับเบอร์โทรอีกรอบนะยายเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ อยากได้โคมใดก็ทักเข้ามาโทรเข้ามา
มาครับหูจ้าจำมึงได้ลูกมึงได้เบิดครับ
ต่อรองราคาเอาครับพี่น้อง
ครับ
ราคาก็ต่อรองได้ โคมหน่อย
ไปลูกมันมาเอาไปพุ่นละ
โคมหน่อยโคมใหญ่ก็โทรมาคุยกันเนาะยายเวทเนาะ
มาลุงมาเดินหน่อย
เอาจูงให้พี่น้องเบิ่งจะเข้า นี่ครับพี่น้อง ใกล้ๆ
นี่
ลูกมันก็หยอกกันอยู่พุ่นครับ เบิ่งครับเนื้อตัวลำตัวยาว สีสะดือก็งามอยู่ครับ งัวไทยแม่นี่
ไปลูกไปโซ่ของกองกันลูก
เบิ่งครับ
สมมติจันมึงยา นิ่ง
เอานี่ละยายเวทเบิ่งครับลูกกับแม่ใกล้สิซ้ำกันแล้วครับพี่น้องลูกกับแม่ มักคมใดก็เลือกเอาครับพี่น้องมีงบหน่อยงบหลายมื้อนี้เพิ่นก็มีมาให้เลือกทั้งสองงบครับงบราคาสูงกับราคา
ต่อรองไหนวัตถุข้องครับ
ต่ำ ต่อรองได้ทั้งสองคมครับพี่น้องเอา โทรมาครับโทรมาต่อรองเอา พิกัดหน้าคอกเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ส่งฟรีให้100 โลนะครับ
กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เป็นว่าส่งฟรี100 โลครับ
ครับ
แต่ละโคม เอาสนใจก็โทรเข้ามาครับ
ใจบ้านตัก
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม